สวัสดีครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาใช้ AI เปลี่ยนภาพถ่ายของเรานะครับ เป็นโมเดลฟิกเกอร์แบบนี้เลยนะครับ เอาละนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้าไปที่ ChatGPT นะครับ เป็น AI ที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้นะครับ เข้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ChatGPT ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ เรามาลงทะเบียนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงชื่อออกให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยปกติถ้าเพื่อนยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ เข้ามามันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดลงชื่อเข้าใช้หรือว่าสมัครสมาชิกนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ผมจะลองกดลงชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วเราก็มาดำเนินการด้วย Google นะฮะ หมายความว่าเราเอาบัญชี Google ที่เราล็อกอินเข้า Google Chrome เนี่ยล็อกอินเข้าไปใน ChatGPT เลยนะครับ แบบอัตโนมัติเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์บอกมันตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยเราจะอัปโหลดรูปภาพนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นรูปภาพต้นแบบของเรานะฮะ ให้เป็นไกด์ให้มันดูนะครับ นี่นะครับ ผมจะเอารูปนี้นะครับ เป็นรูปคุณครูผู้หญิงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะอัปโหลดลงไปนะครับ จากนั้นเราต้องมาพิมพ์ prompt หรือว่าข้อความคำสั่งมันนะครับ ซึ่งผมจะใช้คำสั่งดังนี้นะครับ ก็คือให้สร้างเวอร์ชั่นของสะสมนะครับ โดยใช้รูปถ่ายที่แนบมาเป็นข้อมูลอ้างอิง ให้เห็นเต็มตัวนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้ให้สวมเสื้อผ้านะครับ ตามรูปถ่ายแล้วก็ตุ๊กตาต้องเป็นไปตามสไตล์ของฟิกเกอร์ญี่ปุ่นนะครับ หรือก็คือ Figuarts นะครับ แล้วก็ตุ๊กตาต้องมีข้อต่อข้อศอกมือนะครับแล้วก็มีฐานรองนะครับ ให้มันเหมือนฟิกเกอร์ที่ตั้งอยู่บนฐานนะฮะ เสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยครับเนี่ย อันนี้คือรูปต้นแบบนะครับ แล้วก็ผ่าน prompt ตัวนี้นะครับ prompt ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ นี่ก็คือภาพที่เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทีเนี้ยเราก็ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะเพิ่มอย่างอื่นอีกนะครับ เราไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่นะครับ เราสามารถพิมพ์ข้อความสั่งเจ้าตัว ChatGPT เนี่ยต่อได้เลยนะครับ ว่าเราอยากเพิ่มอะไรนะครับ อย่างเช่นอาจจะอยากเปลี่ยนชุดนะครับ หรือว่าอยากจะเพิ่มอุปกรณ์อะไรต่างๆ ในมือ หรือว่าเพิ่มโมเดลเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ ผมจะสั่งมันต่อเลยนะครับ ว่าให้ถือคทาเวทมนต์แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ไฟด้วยนะครับ แล้วก็สั่งมันไปครับ มันจะ gen รูปภาพให้เราอีกรูปหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ มันจะได้ประมาณวันละ3รูปนะถ้าเราใช้ของฟรีนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีโมเดลคทาเวทมนต์นะครับ แล้วก็โมเดลเอฟเฟกต์ไฟขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมโดยที่โมเดลตัวละครก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ เราก็ดาวน์โหลดไปใช้ต่อได้เลยนะครับ นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูความชัดของเขานะ โอ้โห แบบเหมือนจริงมากๆเลยนะฮะ นี่คือ AI นะครับ เจ้าตัว ChatGPT นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปทำอาร์ตทอยกันนะฮะ โอเค ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ